พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยนะคะ The High Priestess Justice 5 ดาบ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะกำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นความลับในใจที่คุณไม่กล้าที่จะเปิดเผยให้ใครได้รู้นะคะ แล้วตอนนี้คุณกำลังพยายามที่จะตัดสินใจทำสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ยุติธรรมกับคุณที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกศีลธรรมที่สุดด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าณตอนนี้สิ่งที่คุณคิดวางแผนที่จะทำนะคะ มันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวด มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ เหมือนกับ อาจจะมีเหตุการณ์ที่จะต้องทำให้ทะเลาะกับใครนะคะ หรือมีความขัดแย้งกับใครก็แล้วแต่นะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะสามารถเลือกตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าคุณเป็นคนที่ มีจิตใจที่มีเมตตาแล้วก็เป็นธรรมที่สุดค่ะ หากคุณคิดตัดสินใจแล้วนะคะ สิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ถูกต้องที่สุดสำหรับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้นะคะ